พี่แป๊กพี่ไว้ค่ะ ถึงคิวแล้วค่ะ
เออครับ ไปกันเถอะแบ็คสวัสดีครับพี่เผือกนะครับ วันนี้อยู่กับรายการที่จะทำให้ท่านขนลุกรวดเร็วปานสายฟ้าห้ามกระพริบตาแม้แต่เพียงเสี้ยววินาทีเดียว กับรายการตุยเร็วได้ ตุยช้าเสีย และผู้เข้าแข่งขันวันนี้ของเรานะครับ นั่นก็คือแบ็คไวท์สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณคิดว่าจะทำให้เซอร์ตุยสี่คนได้ในเวลาเท่าไหร่ครับ อืม น่าจะนานนะครับ ทำไมล่ะครับ ก็เพราะพี่ไว้ไม่ให้ผมออกอะครับ ฉันให้นายออกอยู่แล้วนะแบ็ค พี่ไว้ แบ็ค เอิม ก่อนที่จะได้กันเองในตอนนี้นะครับ ไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ แล้วกลับมาชมการแข่งขันได้เลยครับ ท่านเคยมีปัญหากับคางของท่านหรือไม่ ไม่ยาว ไม่แหลม ไม่ยืด แนะนำโลชั่นทาคางยาวตาแจ๊กแจ๊กคางยาวถึงแปดริ้ว หาซื้อได้ที่ตลาดนัดเจ๊แดงอันธพาลคอเมืองนะจ๊ะ
อยากได้คอยาวใช้ได้เหมือนกันนะคะ
ปั่นเร็ว ปั่นไว ปั่นหนีหันได้ต้องจักรยานตาอุดอุดนะจ๊ะ หาซื้อได้ตามตลาดนัดเจ๊แดกเหมือนกัน
ใช้ดีมากเลยค่ะลุงคนป้า
คนป่าเฟยอะเฮมอะเฮมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกระโดดทุบปุ่ม subscribe ให้กับพี่สุนด้วยนะครับ กระดิ่งด้วยล่ะ
การแข่งขันจะเริ่มขึ้นณบัดนี้ ห้า สี่ สามอ่ะขอโทษค่ะ มีประกาศค่ะ ท่านผู้ใดทำกระปุกครีมหายมารับได้ที่ประชาสัมพันธ์นะคะ สอง หนึ่ง ฮันเตอร์ เตรียมตัวออกล่าค่ะ
เอิมใครเลือกด่านนี้ให้ผมอะ <laughs> อะไรวะเนี่ยอะไรมันจะซวยขนาดนั้น แข่งเร็วนะเนี่ยทำไมได้ด่านนี้วะ นี่แบ็ค แล้วพวกเซอร์มันอยู่ไหนอะเออผมก็ไม่รู้ครับ พี่ไว้โยนไปฝั่งนั้นก่อนแล้วกัน เออได้ได้ได้แบ็คจัดการ มันต้องมีใครสักคนสิครับ นั่นไงเจอแล้วแม่สาวน้อย น้ำหอมจ๋าชุด skin ใหม่ด้วยอะจะไปไหนจ้ามาให้พี่จึกสองจึกซะดีๆ นี่เข้าไปตรงนั้นเหรอ มาพี่พังไหมพี่รอกระโดดเลย แล้วกระโดดแล้วก็แทะ what ทำไมแทะไม่ what อะไรวะทำไมแทะไม่โดนอ่ะมันต้องกลับมันต้องกลับมันต้องกลับแน่โอเค กลับแล้ว เดี๋ยวเราต้องใจเย็นกว่านี้หน่อย เวลามันเร่งรัดเหลือเกินอ่ะพี่ไว้จัดการหน่อย ได้แบ็ค แล้วฉันขอที่แทงไม่โดนอีกเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วแบบนี้ต้องตีจ้า ไงน้ำหอมน้ำหอมพับไม้แล้วพับไม้แบบไม่รู้สาเหตุคืออะไรแล้วเราก็เดินติดเพื่อ ไม่เข้าใจจริงๆแล้วก็เจอต้องเข้าไปแทงแล้วอะโอเค อย่างน้อยเจอมาท่า เอามาท่าก่อนก็ได้วะ มาท่าจ้า จะไปไหนอะมาไม้ฉันดูดพลังได้ดีๆไม้ฉันดูดโอ้โหมันต้องพับแน่เลยอะมันต้องพับแน่เลยพับสิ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 เออไม่พับเดินวนต้องโดนแล้วจ้า
ขณะนี้ผู้รอดชีวิตมาท่าตุยแล้วค่ะ
พี่ไว้เร็วหน่อยเวลามันไปเยอะแล้วเออเออใจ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 เย็นๆก่อนแกแกลนทำไมเนี่ยเออคือผมเพิ่งได้ออกทีวีครั้งแรกนะครับก็เลยลนๆไม่ต่างกันเลยจ้านี่อุตส่าห์ไปตัดผมมาเนี่ยให้มันหล่อขึ้นกล้องมาก ดูสิ มันจะต้องมีใคร มาช่วยมาท่าแน่นอน แล้วโอ้โห ได้ด่านนี้แล้วก็มาเจอลูก้าอีกไม่ปั่นจบไปเลยล่ะเดี๋ยวปิดมันก่อน อยู่ไหนล่ะ เจ้าตัวปั่นลูก้า จะมาช่วยเพื่อนหรือเปล่า ดูสิมันน่าจะมีใครมาช่วยแหละ เดี๋ยวฉันเดินกลับไปก่อนแล้วกัน นั่นไงนั่นไงน้ำหอมอ่ะเดี๋ยวแบ็คจัดการหน่อยได้ครับขอติดหมด พี่ไว้มันสวนผมอ่ะมันยิงหน้าผมยับเลยอืมยิงหน้ายับยิงหน้ายับแบบนี้แจงสั้นอีกแล้วแบ็คพี่ขอเลยจบตาเนี้ยไปซื้อร่มใหม่เถอะร่มนี้ยาวไม่พอ <laughs> ร่มมันสั้นไปอ่ะนี่มาถ้าแกทำให้ร่มฉันดูแย่
หนูไปทำตอนไหนคะ
ก็พี่ว่าวเองไม่ต้องมาพูดเลยนะ มานั่งตรงนี้เลยครับ
ไม่นะพี่เบค
เอ้าแล้วไปเลยเหรอ
ขณะนี้ผู้รอดชีวิตมาท่าได้บินกลับมายังคฤหาสน์แล้วค่ะ
เหลืออีกสามคน เอาวะต้องสู้เว้ย
พี่ไว้สู้สู้พี่แบ๊กสู้ตายกางเกงรัดไปเดินไม่ได้เลยทีนี้
งั้นเราจะมาฟังการวิเคราะห์ของกูรู hunter บ้างนะครับว่าแบ็คไวท์สามารถที่จะเก็บสี่ได้หรือไม่ในแมตช์นี้นะครับ
ฉันว่าได้ไม่ได้ไม่รู้หรอกนะแต่แบ็คไวท์ลุคนี้หล่อเวอร์มากใช่ใช่ใช่แดงเพราะว่าเขาใช้ครีมของฉันไงดูหน้าเวิร์กดี
เอ้าเจอแล้วครับตอนนี้ครับแบ็คไวท์เจอแล้วครับแล้วเจอคนปั่นด้วยครับแบบนี้แบ็คไวท์ต้องจัดการก่อนแน่เลยจะไปไหนลูก้า ลูก้าไหนจะไปไหนนายแอบข้างนก ลูก้าแกทำให้ฉันดูแย่แล้วล่มก็สั้นอีก โมโหจังเว้ย กลับไปซื้อล่มใหม่แน่นอน มา ลูก้า เฉียดไปติ่งหนึ่งเองเกือบโดนไส้ติ่งมันแล้วไม่ล่ะเอาสิพับพับพับทุกไม้พับทุกไม้เอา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 ให้หมดนะลูก้าเอาให้หมดเอาให้หมดแล้วไงยังสั้นอยู่แต่ตอนนี้ไม่สั้นแล้วจ้าโอ้โห เราเด้งพอดี พี่ไว้จัดการหน่อย ได้เลย มาสิลูเกอร์ แกบังอาจทำให้แบ็คของฉันดูแย่ในสายตาคนอื่นฮะแกต้องโดนสิงแล้วแทงมันไป
ขณะนี้ผู้รอดชีวิตลูก้าได้ตุยแล้ว
มานี่เลยนะลูก้า ฉันจะพาแกไปนั่งตรงประตู จะเป็นการเฝ้าประตูไปในตัวด้วย มาสิ ฉันว่าตรงนี้มันต้องมีคนเว้ย เพราะว่าหูฉันขึ้น พวกแกออกมาเดี๋ยวนี้นะ เหลือใครวะ เหลือน้ำหอมสองคน น้ำหอมฉันเห็นแล้วน้ำหอม เอาสิ เอานี่ไปกินล่มยาวสามสิบแปดเมตร อุ้ยน้ำหอมมาช่วยลูก้าแล้วเหรอ แบบนี้แบ็คจัดการครับผมเรื่องกระดิ่งงงงไว้ใจผม เหลือน้ำหอมคนเดียว ไม่นะ ไม่ เพื่อนๆ ทำไมเพื่อนๆตุยกันหมดอะอืม ตุยหมด เพราะฉะนั้นเธอก็ต้องตุยไปด้วยละจ้า เรียบร้อย
ขณะนี้ผู้รอดชีวิตได้ตุยหมดแล้ว รอการนั่งเก้าอี้
What เอาเอาแบบนี้หยุดเวลาสิครับ รออะไร และสถิติของแบล็คไวท์นั่นก็คือ ห้านาที ยี่สิบสอง วินาทีครับ เย้ พี่ไว้ พี่ไว้ เราต้องใจชนะแน่เลยอะเราต้องชนะ เราต้องชนะ
เออ ชนะไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าคนที่ชนะก็คือแจ็คครับ
What ทำไมอะ
คือแบบว่าในแมตช์ของแจ็คเผอิญมีอีกสี่คน
ฮะ
แล้วสี่คนนั้นก็ร่วมมือกันที่จะถวายตัวให้กับพี่แจ็ค เพราะฉะนั้นพี่แจ็คเขาก็เลยชนะ ไปด้วยสถิติ ยี่สิบ วินาที
วะ ยี่สิบวินาทีบ้าบอคอแตกคอหอยพอก อะไรวะเนี่ย แกโกงเหรอ
เปล่าแค่สมยอม
ฮะ
ฮัลโหล สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ ใกล้จบคลิปแล้ว อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกระโดดทุบปุ่ม subscribe ให้กับพี่สุนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจอันยิ่งใหญ่ และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยล่ะ ขอบคุณค่ะ